ทุกครับ SME ไทยตอนนี้หนี้เสียพุ่ง 540,000 ล้านบาทนะ สูงกว่าช่วงตอนวิกฤตโควิด-19 แล้วครับ สวัสดีครับทุกคน ผมมีพจน์ครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายนครับ คือตอนนี้สินเชื่อในระบบธนาคารในภาพรวมยังคงหดตัวนะ ทั้งหมดนะ แต่มาแรกนะครับก็โดยภาพรวมเนี่ยติดลบประมาณสัก 1.3% หดตัว 3 ไตรมาสติดต่อกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะสินเชื่อที่เป็น SME ตอนนี้หดตัวหนักประมาณ 5.5% ธุรกิจขนาดใหญ่ยังโตได้แต่ว่าโตเล็กน้อย 1.5% แต่ตัวที่น่าตกใจคือหนี้เสีย NPL ของ SME ครับที่ตอนนี้พุ่งทะลุในระดับโควิดแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 7.35% ถ้าเป็นธุรกิจรายเล็กคือวงเงินไม่ถึง 500 ล้านบาทเนี่ยนี่คือกลุ่มที่เปราะบางมากที่สุด ตรงข้ามกับธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ NPL อยู่ที่ 1.01% ทีนี้ถ้าไปเจาะโครงสร้างของตัวหนี้นะครับหนี้บ้านหรูเนี่ยตอนนี้กำลังมาเหมือนกันนะสินเชื่อบ้านเนี่ยตัว NPL พุ่งขึ้นประมาณ 4.1% สูงสุดเลยในสินเชื่อบริโภคนะครับและบ้านที่ราคาสูงกว่า 5 ล้านบาทเริ่มเห็นสัญญาณการผิดนัดชำระหนี้มากขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ความเสี่ยงมันก็ยังไม่จบอีกเราก็ต้องเฝ้าระวังผลกระทบจากภาษีของสหรัฐอเมริกา การส่งออกก็จะได้รับผลกระทบ ตรงนี้มันจะทำให้คนนั้นตกงานเพิ่ม NPL ก็จะขยายในวงกว้างมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่มีหนี้แบบสูงมากๆแล้วก็สายป่านแบบสั้นนะครับ ไม่นับหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ที่ตอนนี้ก็อาจจะมีการปรับตัวลดลงมาก็จริงนะจาก 94% เหลือ 88% ต่อ GDP แต่ก็เป็นเพราะว่าทางแบงก์ไม่ได้ปล่อยกู้หรือปล่อยกู้ยากมากขึ้นนั่นเองครับ สวัสดีครับ